อะ
นี่ที่เขาเอิ้นต้าวลีโอ ฉันขอพนันและก็แข่ง
แข่งแบบไหน
ต้าวหยอง
เชิญน้องต้าวหยองครับ
สิมายืนด่าล่าเขตเลดนี่อย่างบ่ได้ได้ลูก
ผมก็จะสู้เขา
ผมจะมาสู่ด้วยในปตี บ่ได้ขึ้นมาแล้วประเดี๋ยวจะเห็นให้แม่ขายหนาได้ลูก
แม่น้องน้องข่อยมันเป็นคนเรียบร้อยเลย
น้องเรียบร้อยน้องเรียบร้อย เย่น้องไปทัวร์เด้อเอาดี
เต้าลีโอเอาอันมอมิเตอร์ฟังนี่ต้าวหยองเขาฟังขวากระได
ๆน้องลีโอ ขออีกรอบหนึ่ง ตอนนี้พร้อมกันกับน้องต้าวหยอง
เจ้าเป่าล้มเอามันเด้อ
เนี่ยก็
เจ้าเป่าล้มเอาหลันนะ
ขอกำลังใจลีโอหน่อยดัง
อาต้าวหยอง
ๆขอกำลังใจต้าวหยองหน่อยดัง
เคยถือจอถือจอถือจอจอจออ่ะถือจอจะละเลาะจอจอมันค่าเสียละเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว มันค่าเสีย โอ้ยมันนี่แต่ตัวข้างในกับพ่อแล้วตัวข้างนอกออก
ๆยูเลียถือเสือไว้ยูเลีย
เอา
เออนั่นเนี่ย
สู่เขาเด้อลาบ้านเฮามันแรงเถอะดิทั้งกูแก้ว
<laughs> ศิษย์เก่าน้องหาน
เออน้องหานวิทยาคนแล้วเนี่ย
ส่งเข้าประกวด เฮ้ย น้องต้าวหยอง
จอ
นี่ นักมวยไหวกันแล้ว
ถือจอ
เฮ้
ถือจอจะละเลาะจอจออ่ะถือจอจะละเลาะจอจออ่ะถือจอจอจออ่ะถือจอจะละเลาะจอมอบมอบมอบ ถือจอถือจอจอจออ่ะถือจอจะละเลาะจอจอมอบละมอบมอบถือจอ ถือจอจะละเลาะจอจอ ถือจอเอ้ย โอ้ยเก็บโต๊ะข้างนอกไว้ เอาไป
มาดูกันด้วยลูก
เฮ้ ถือถือจออ่ะถือจอจะละเลาะจอจะอ่ะถือจอจะละเลาะจอจะอ่ะถือจอจะละเลาะจอจะอ่ะถือจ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 อ ตาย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 อีเท่าไอซียู ปอแตกตึงอยู่สารปอแตกตึง เดี๋ยว ถามเนี่ย อันห้องนี่เสียใจติ
กูดีใจเขาสี่กู
โอ้ย
โอ้ มึงเฮ็ดแบบนี้บ่ได้เด้โอ เฮ็ดดี บางลามันเป็นจังไดเนี่ยลูก
ไม่ไหวแล้ว ปวดปอด
ลูกชายคอยปวดปอดแล้ว เอียก่อ
บ่ได้เดาโดน
ได้เดาเราเป็นรู้สึกแค่ไหนล่ะมันมีไอ้ปะ
โอ้ยจุก
จุก คนที่จุกต้องเป็นบอสหนูเลย
จุกอยู่น้องลีโอทำถึง
เอ้ย นี่เอาสวดๆต้าวหยองครับต้าวลีโอครับผมเอาไปแล้วนอกคอย